สวัสดีจ้า หล่าสาวกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มแหล่งไดโนเสาร์จ้า มื้อนี้หล่าจะมาเฮ็ดแนวกินตามมีตามเกิดของหล่า เบิ่งเด้อจ้า ตู้เย็นของหล่าตอนนี้มันมีอีหยังเหลือแหน่ เดี๋ยวหล่าจะพาไปเบิ่งจ้า บ่ได้ไปตลาด 10 กว่ามื้อล่ะ ของนี่ โอ้ย บ่อยากจะเล่าในตู้เย็น เหลืออันน้อยนิดแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตู้เย็นของหล่าในมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ เบิ่งช่องฟรีซก่อนเนาะ โล่งอีหลีอีหลอเลยจ้า ตู้ช่องฟรีซของหล่า ฝั่งนี้แผ่นประคบเย็นเนาะจ้าเนาะ อันนี้มาสก์หน้า ลูกอมรสทุเรียน เอาซื้อมาจากเมืองไทย ยามอยากเนาะจ้าเนาะ เบิ่งข้างบนมีอีหยัง นี่บักนาวของหล่า อันที่ได้มาเท่าใด 36 หน่วยรอบที่แล้วแม่จ้า นี่ล่ะจ้า เฮ็ดได้ส่ำนี่ล่ะ หนึ่งถุง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถุง ได้เจ็ดถุงน้อยๆ จังซี้แม่จ้านี่ ได้ประมาณนี้ บักพริก ไปไสมาไสขาดบักพริกบ่ได้ ซื้อมาจากตลาด หล่าก็มาใส่ช่องฟรีซจังซี้แม่จ้า นี่แหละ มันก็สดอยู่เด้จ้า สด คงทนดี เนี่ย แบบนี้ ลูกอีสานบ้านเฮาขาดบักพริกกับบักนาวบ่ได้ เบิ่งชั้นล่างบัดทีนี้ ชั้นล่างเหลือหยัง เหลือไข่อยู่เก้าหน่วย บักนาว นมเปรี้ยว อันนี้พอดีเพิ่นมีขายอยู่กวางโจวแม่จ้า ตรงนี้ ซื้อมา นมเปรี้ยวดัชมิล เครื่องปรุงทั้งหลายแหละ ฝั่งนี้ น้ำตาลปี๊บ อันนี้อิหยัง บักขาม บักขามเปียก ยาคู เครื่องปรุงเล็กๆ น้อยๆ มีทุเรียนนำจ้า ทุเรียนกวน มีเห็ดอยู่อันหนึ่ง อันนี้ข้าวเอาไว้ถ้าเฮ็ดข้าวผัดเนาะจ้าเนาะ อันนี้ผักป้าอีเอาให้เมื่อวาน พวกนี้คือพริกแกง พริกแกงส้ม พริกแกงเผ็ด ช่องผักก็มีส่ำนี้ ผักอีแงะอะแงะไปหน่อยๆ เพิ่งคั่วปลาเสร็จเมื่อกี้ นี่แหละ อยากกินน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวสิเฮ็ดเอาปลาไปชุบแป้งทอด แล้วก็สิเฮ็ดน้ำพริกกะปิ ได้อยู่ดอกเนาะ อาหารมื้อเที่ยงมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาไปหาผักอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เหลือผักอีหยังแหน่พอจะเก็บมากินกับน้ำพริกกะปิได้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกก่อนว่ามีผักอีหยังเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ดอกคุณนายตื่นสาย ตื่นสายอีหลี บ่มีดอกบ่บาน เพราะว่าฟ้าครึ้ม มื้อนี้ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มจ้ะ ฝนเพิ่งตกแล้วเมื่อกี้ ตากผ้า ตากผ้าจักสิแห้งอีกบ่บุ ตากตั้งแต่มื้อวานก็ยังบ่ทันแห้งอยู่ผ้านี่ก็ได้ ต้นบักกูด มีผักอีหยังแน่เนาะ พอจะไปกินได้ สะระแหน่มันก็บ่เข้ากันเนาะ กับน้ำพริกเนาะ โหระพา เบิ่งแน่จ้า อากาศแปรปรวนหลาย ต้นตำลึงก็ยังแบบบ่ค่อยมียอดเลย บ่ค่อยแตกยอดเลยจ้ะ เบิ่งต้นบักเขือ <laughs> ต้นบักเขือมีลูกบ่น้อ อันดับแรกก็ใบชะพลูก่อนละเนาะ ใบชะพลู พอได้กิน บ่เอาไปหลายดอกจ้ะ อยากกินบักเขืออันแหม บักเขือมันละบ่เกิดให้จักเทื่อ อากาศก็แบบแปรปรวน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวลม เดี๋ยวฝน บ่เกิดหมากให้ ชะพลูพอแล้ว เดี๋ยวเบิ่งบักเขือก่อน มีจักลูกบ่ มีจักหมากบ่ บ่มี มิดจัดเลย บ่ทันไปซื้อปุ๋ย โอ้ย หมากน้อยๆก็เอามันโลด เป็นหยังล่ะ อยากเนาะ เอาจัดไป โอ้ย หนามหลาย หนามหลายนะฮะ หนามหลาย ต้นนี้มีบ่ บ่มี มิดจัด คึดฮอดเมืองไทยเนาะ โอ้ย เอาบักเขือจากเมืองไทยมาปลูก ปลูกก็บ่ฮู้ว่าบักเขืออีหยังเป็นอีหยัง เอามาปลูกมันก็มีหนามซั่นตั๊วจ้ะ มีทั้ง มีหนามอะส่วนหลาย ไอ้ต้นบ่มีหนามอะส่วนหน่อย ส่วนหน่อยมากๆเลยจ้ะ นั่นล่ะ โอ้ย บักเขือข่อย มันคือบ่มีลูกล่ะฮึ ดอกมีอยู่ เดี๋ยวลมมาเดี๋ยวก็บ่มีอีกแล้วดอกนี่ก็ได้ <laughs> สิบ่ได้สองหน่วยนี่บ่ฮึ สองหน่วยนี่น้อย เนี่ยต้นนี่ เบิ่งแน่จ้า เบิ่ง เนี่ยกำลังจะเป็น พอลม พออากาศแปรปรวนมา ก็ดำจั่งซี้ล่ะ ก็บ่ได้กินอีกแล้วบักเขือ บ่มีล่ะ เบิดละจ้ะ ได้สองหน่วยขอรอซ้ำนี่ละมื้อนี้ <laughs> โอ้ มีอันนี้นำอยู่ นี่ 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 ผัก มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งหาผัก กินไปนะจ๊ะเนาะ อันนี้มันปลอดสารพิษอีหลี มื้ออื่นพุ้นล่ะจึงจะไปห้างไปตลาด เพราะว่ามื้ออื่นจั่งใดจั่งใดกะหลีกเลี่ยงบ่ได้ เพราะว่าต้องไปซื้อผลไม้ วันอังคารมีไหว้เจ้า เอาส่ำนี้แล้วนะจ๊ะเนาะ ส่ำนี้ละมื้อนี้ มีอีกฝั่งทางหนึ่ง อันนี้ของพี่คนไทยเพิ่นปลูกไว้คือกันจ้ะ ทางนี้ แต่ว่าเจ้าโตเพิ่นตอนนี้ไปอยู่เมืองไทยแหละ นี่ผักชีหอม เอากระถิน เอาผักเกษตรก่อน นี่ผักเกษตร ไปกินกับน้ำพริก อยู่ต่างเมืองต่างแดนก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันบ่ สมแม่นอยู่บ้านเฮาเนาะ โอ้ย ผักเกษตรเต็มฮั้วอยู่เนาะ หาบัดใดก็ได้กิน อยู่นี่ได้ส่ำนี่ก็โอเคแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ลมมา หนาวเด้บัดทีนี้ มื้อเช้าอีหยังเบิ่งข่าวว่าเมืองไทยบ่ให้เครื่องบินบินเข้าในประเทศไทย 3 มื้อบ่จ๊ะ โอ้ย ข่อยสิได้กลับเมืองไทยง่ายบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ ชึบ โอ้ย มาอยู่ไกลแท้เนาะ ของกินของแซ่บนี่เนาะ โอ้ย พอแล้วล่ะ เอาส่ำนี่ล่ะ พอได้กับแกล้ม แกล้มน้ำพริกกะปิ ผัก สรุป ผัก มีผักกระถินเนาะ ผักเกษตรเนาะ ใบบัวบก ผักอันอิหยังก่ออันนี้ ชื่ออิหยังก่อล่ะฮึ โอ้ย ข่อยคือจำชื่อบ่ได้ อยู่ซื่อข่อยก็ลืมบัดนี้ <laughs> ได้บักเขือมาสองหน่วย ขอรอเจ้าค่ะ ได้บักเขือมาสองหน่วย <laughs> เดี๋ยวก็สิทอดปลาตำน้ำพริกขึ้นมา ไปเอาข้าวจากพ่อครัวมากิน ได้แล้วแนวกินเที่ยงของข้าพเจ้า เดี๋ยวเอาผักไปล้างก่อนจ้า บัดทีนี้ จ้า สรุปเมนูของหล้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ ปลาทอด ปลาชุบแป้งทอดกับน้ำพริกกะปิ กับผักเนาะจ้าเนาะ ไปเอาข้าวขึ้นมาแล้วเมื่อกี้จ้า พร้อมกินแล้วบัดทีนี้ มโนเอาว่ากินปลาทูทอดกับน้ำพริกกะปิเนาะจ้ะเนาะ น้ำพริกกะปิปลาทูเนาะ บ้านเฮาเนาะ มโนเอา ปลาทูบ่มี นี่แหละจ้ะ กับบักเขือสองหน่วย บักเขือสองหน่วยอีหลีอ๋อเหรอ ตามนี่ มาเด้อจ้าเด้อ บ่าวโลดจ้า บ่าวโลด สาวนุ้ย บ้านผือ แม่น้องอิงอิงจ้า อันผู้บ่าวลาว อันผัดคะน้าอันแหม ผัดคะน้าอันแหม ละกันพี่หน่อยเมียฝรั่งเศสจ้า น้องธวัชชัย เด้อจ้าเด้อ มากินนำพี่พรจ้า นี่ละจ้า เอาพรขอโตกินก่อนจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ JURAPORN Let's GO ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ